สวัสดีค่ะฝนตกทั้งวันนะคะนี่นะคะอาจารย์เสือมาแล้วนะ
เดี๋ยวก็ต้องติดตาม ก็น่าจะในช่องของอาจารย์
ฝนตกทั้งวันแล้วเนาะวันนี้นะคะ
ยูทูบน่าจะทำคลิปอะไร มันเพิ่งมาเหรอ
ฝนตก บางวันก็แรงนะคะบางครั้งก็แรงบางครั้งก็หยุดนะคะ
แต่มันเกิดดูแล้วมันบอกว่าเดี๋ยวมันจะแก้ให้
มันก็อยู่ในระบบแหละมันไม่หายไป
นี่นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะฝนตกนะคะเราก็มา
เพราะว่าภาษียังไงมันก็ต้องบังคับให้เรากรอก
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้ไปที่ครัวนะคะไปไม่ได้นะคะฝนตก
ก็เป็นภาษีประจำปี 2000
เรามาดูข้าวในนา
ล่าสุดที่เรากรอก
ข้าวในนาแล้ววันนี้เราจะเอามะละกอไปตำเนาะไปตำที่
ภาษีก็อาจจะ
เราจะเก็บมะละกอนะคะไปตำที่ครัว
ให้เรา เยอะกว่าเดิม
เพราะว่ามีมะเขือขนอยู่เมื่อคืนก็ตำถั่วนะคะ
ถ้าไม่กรอก
พริกก็มีนะคะเราก็จะเอาพริก โอ้พริกแห้งเรามีอยู่นะคะในครัว
แต่ว่าแอนบอกว่าทำก็ไม่ได้ทำก็ไม่ได้
เราก็จะ มันก็จะอร่อยอยู่บ่เนาะตำมะละกอตอนฝนตก
ก็คือให้เรากรอกภายใน
นะคะลูกฝรั่ง ตอนนี้ก็มีนะคะอยู่ที่นะคะ
เดือนตุลาเดี๋ยวเราจะไม่
ฝนตกปรอยๆอยู่นะคะ
1 มกรา
ข้าวในนาก็สวยมะละกอก็สวยนะคะมีทุกอย่างเนาะ หนุ่มๆสาวๆสวก็ออกมาแล้วนะคะ ว่าจะเอามะละกอลูกเล็กๆนี่แหละไปตำ แต่ว่ามันจะอร่อยอยู่บ่เนาะกินกับต้มหน่อไม้นะคะที่แม่เจ้ยเอามาเมื่อวานเนาะ เอาหน่อไม้มา1กระสอบนะคะแม่ดาเอาไปต้มนะคะ เมื่อคืนเนาะเราก็ว่าจะไปเฝ้าหม้อหน่อไม้แต่ฝนตกนะคะ
เอา
ฝนตกแบบนี
เปียกน้ำไม่ออกอาบ้น้ำก็จะอาบน้ำที่ไหน
นะคะ จะเอามะละกอนี่แหละนะคะไปตำกินกับต้มหน่อไม้นะคะตอน
น้ำไม่อยู่ในอ่าง อาบ ก็เลย
ถ้าจะกินตอนเที่ยงเที่ยงนะคะมันจะอร่อยมากเลยนะคะแต่ช่วงนี้ฝนตกนะคะมันจะอร่อยอยู่บ่เนาะแต่เมื่อคืนตำถั่วก็นะคะ
ว่า ก็เลยไม่ได้
แซ่บอยู่เนาะฝีมือของนะคะแม่บุญถินก็พอได้อยู่นะคะตำบ้านๆเรา
เมื่อเช้านะ
โอ้โหข้าวนะคะ
ไม่ได้อาบน้ำแล้วก็ไม่มีน้ำก็
ข้าวสวยๆสวยๆมากเลยนะคะ
ห้องน้ำ เขาก็ขึ้นไปแล้วทีนี้เขาได้สั่งพ่อ
มันจะหยุดหรือเปล่าเนาะฝนวันนี้นะคะ
ก็ตอนเรา
ตกไม่ค่อยแรงแต่ว่าตกอยู่ประจำเนาะ นี่นะคะ สาวๆก็มาแล้วนะคะเราก็มารวมตัวกันนะคะเพราะว่าฝนตกอยู่เขาก็มีร่มมีอะไรเนาะ เดี๋ยวเราจะออกไปตลาดนะคะบางทีก็จะได้ซื้อนะคะเนาะค่ะ
เดี๋ยวไปหาร่มก่อนนะ เดินฝ่าฝน
สามสาวสามหนุ่มหนุ่มเดียว
หนุ่มเดียวสามสาว
ก็ไปแล้วนะคะ
สามสาวเหลือน้อย
เพราะว่าฝนตกนะคะเพิ่งออกมาจากห้องนะคะ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องย่าอาชีพกกอกนะคะ ทุกคนก็อยู่ในห้องนะคะเหลือแค่เรานะคะเราต้องออกมานะคะ
<laughs>
สว
ใช่ค่ะ
ออกมาจากห้อง
ก็ ฝนตกคงจะทั้งวันแล้ววันนี้
อุปกรณ์บ้าน นะคะป้าดาบ้านแอดมินน้อยมินน้อย
<laughs>
อาบน้ำหรือยัง
ยังไม่ตื่นบ่จะไปโรงเรียนแล้วเด้อ ฝนตกนะคะ โอ้รถอีโพฟื้น
เปียก
<chuckles>
คนจากพายุ
เข้ามาหรือบ่
เดี๋ยวเขาคืน
วันนี้ฝนตกทั้งวันเสือพาไปบอก
บอกว่าฝนตกทุกวันแจกหมอนคนใบ
<chuckles> แจกหมอนคนละใบ มีอยู่
แจกหมอนคนละใบใช่ไหม
<chuckles>
จะนอนได้เหรอ
แล้ววันนี้เราก็จะเป็นนางนอนหมอน
นางนอนหมอนคิวเหรอ
ถ้าไม่มีคลองไส้ไก่นะปลาคงจะขึ้นมาตรงนี้แหละเนาะตอน
ปีที่แล้วปลา
ปีที่แล้วเนาะโอ้ทั้งปลาช่อนปลาหมอ
ขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้ มีคลองไส้ไก่มันก็อยู่ในคลองไส้ไก่
มันก็ ใช่มันก็ต้องลงไป
ตั้งใหม่ๆก่อนเริ่มแบบว่าให้น้ำซึมซับ
สู่ สระบัวนั่นแหละ ไป ตรงไหน
เข้าร้านเลยเพราะว่าร่มเราอยู่ในร้าน
กันยานี่แหละเดือนกันยาเลย
ไปเลยมันได้อยู่
หมดฝนก็หนาว
พอได้อยู่พอได้อยู่
ถ้าพายุนี้ลูกนี้ออกไปก็คือนั่นเลยบ่
ก็ห
หมดเลยบ่
มดฝนแล้ว
เขาบอกว่ายังไงพายุนี้ออกไปแล้วก็คือหมดฝนเลยใช่ไหม
ปลายฝนต้นหนาวแล้ว
พายุลูกนี้ไปพายุลูกใหม่ก็มาอีก
พายุไหนมาอีก
ยังมีอีกบ่
พายุแบบนี้ มันทำขนมจีนน้ำยา
โอ้โห
เหรอ
ก็อันนั้นพริกที่เสือทำมาทำน้ำยาได้เลย
อ๋อ
ใบมะกรูดข่าแล้วก็น้ำปลาร้า เอาปลาที่ อะไร เสือทำมาหมดแล้ว ปรุงได้เลยทำแค่น้ำปลาร้า
ได้แล้วนะ
อ๋อไปตลาดวันนี้ซื้อมา เดี๋ยว
ฮะ
ไปตลาดวันนี้ซื้อมา
นั่นแหละ เดี๋ยวเสือพาไปเอง
มาถึงแล้ว
ไปซื้อมา
หนาว
ถึงแล้วถึงแล้ว
ซื้อมาทำเลยบอก
เข้าครัวนะคะ
เสือมีน้ำพริกมาแล้วไงอันนั้นคือทำได้เลย
เอาขนมจีนมาก็ซื้อ อ้าว
ฮะ
เสียงอะไรนี่
ได้เวลาเข้าครัวแล้วนะคะแล้วก็เข้าครัว
มันอยู่นอกร้านไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่อยู่ในร้านนะ
ฝนตกนะคะฝนตกนะคะเราว่าจะไปดูคลองไส้ไก่ว่าจะมีปลาหรือเปล่านะคะคงจะ
นู่นอยู่ในป่ากล้วยนู่น
โอ้ แอลแอลอยู่เนาะ
<laughs> ลูกของแม่ดา
ใช่แล้วลูกของแม่ดา
มาล็อกมาแล้วมาล็อกมาแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะด้านข้างตรงคลองไส้ไก่หน่อยนะคุณผู้ชมนะ
นะคะเสือมาแล้วนะคะเสือมาก็นะคะจะสนุกคึกคักขึ้นกว่าเดิมนะคะเสือจะเป็นคนนะคะ
โอ้โหน้ำไหล
หัวเราะแบบโห
นู่นนะคลองไส้ไก่น้ำไหลสายเย็นเห็นตัวปลา
เห็นไหมเห็นไหม
แต่ไม่มีปลานะเห็นแต่น้ำไหลนะฮะ
โอ้โห
สวัสดีคุณวานิชาครับผมคุณสุภัชราสวัสดีครับ
ฝนคงจะตกทั้งวันนะคะ
คุณวาริกำลังใจให้เจ้าเสือครับ
ฝนคงจะตกทั้งวันโอ้
ขอบคุณคุณ
ยังไม่มีใครมาเลยนะคะ น้องปุ๊น้องมิว
วันนี้วันนั่นด้วยนะ
ฝนตกนะคะ เขาก็คงจะ
วันอะไรนะ
วันเยาวชนแห่งชาติ
ยังไม่มา วันศุกร์นะคะ
เหรอ
5 กันยายนนะเป็นวันเยาวชนแห่งชาติ
วันนี้ คงจะตกทั้งวันนะคะ แต่ไม่แรงมันก็ซาบ้าง
ด้วย
มาบ้างเนาะ
ขอบคุณครับผมบารมีบุญรักษาคุณสวัสดีครับ
ใครเห็นจ้องค่อยสี
คุณกุหลาบคุณนงยาวคุณปีเตอร์นะแอดมินน้อยมาแล้วสวัสดีครับ
ม่วงบ้างเนาะ
สีม่วง ฝั่งนู้นก็จะมีสีฟ้ากับสี
คุณอมินะอับดุลลอฮ์สวัสดีครับผม
นะคะ
ขอบคุณคุณชนาภาเสือมาแล้วล้านปูนะขอบคุณครับจบแล้วนะครับ
อันดับแรกนะคะเราจะทำอะไรนะคะเข้าครัว
ขอบคุณครับผมคุณนุชนะคุณสิริกร คุณลักษณ์นะครับผมนะ
เข้าครัว เข้าครัว
วันที่พฤษภาคม
วันนี้เราไม่กินข้าวกันหรอก
ไม่กินข้าว
เราจะกินผลไม้วันนี้
กินผลไม้ก็พอเนาะ นี่นะคะครกเราว่าจะมาทำ
ผลไม้มันเยอะไม่รู้
ตำ ส้มตำแต่มันไม่เหมาะเนาะวันนี้ เพราะว่ามันฝนตกนะคะ ฝนตกมันก็คงจะไม่เหมาะ
เมื่อหลายปีก่อนมันยังเห็นอยู่
โอ้ยังเหลืออยู่ นี่มะเขือขนนะคะ ตอนเที่ยงเที่ยงแล้วกันเนาะ ตอนเที่ยงเที่ยงเราก็จะตำมะละกอกินกันนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้คงจะไม่เหมาะเพราะว่าฝนตกนี่ค่ะ สวยงามนะคะ
ย่าไปไหน
ต้นกล้วยก็สวยงาม
ผ่านเนาะ
ครัวของเราเดี๋ยวก็คงจะ
ย่าหนูจะไปไหว้ให้ FC ได้หรือเปล่าฝนตก
เดี๋ยวก็จะ โอ้มะนาวมีนะคะ มะนาว
ไหว้
FC บอกว่าให้กินมะนาวใส่เกลือ
ไหว้หรือไหว้
ไหว้เฉยๆนี่แหละไม่ได้มีอะไร
เนาะ นี่นะคะ มะนาวเยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะจิบมะนาวใส่เกลือเนาะ
เอาให้ไหว้
บีบเข้าปากเลยเนาะ จะได้ มันเจ็บคอนะคะ เจ็บคอนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ มาถึงครัวแล้วนะคะ มีถั่วที่เราตำเมื่อคืน อร่อยมากเลยนะคะ ถั่วชนิดนี้เนาะ เสือเอามาจากสุรินทร์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เสือก็มีอะไรมาฝากพวกเราเยอะเนาะ ที่ครัวนะคะ ได้กินกันน้อยนา แล้วก็มี นะคะ ทั้ง
เอ้าอันนี้
ข้าวทิพย์อะไรนี่แหละเนาะขอบคุณมากๆนะคะ
เสือ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เสือ ทำยังไงมันล่ม
สวัสดีค่ะ
มันกดอันไหน